ซ้อมให้น้องเขาเลย
เออ
มันไม่ได้เป็นอะไรเด็ก เนี่ยต้องเปลือกตาก็บอกว่ามันแตก ถ้าเปลือกตาแตกเนี่ย ลูกตาคงไม่เหลือแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โดนศอกถ้าโดนศอกเนี่ยเปลือกตาใช่ไหม ถ้าโดนศอกแล้วลูกตาจะไปเหลือเหรอ อันนี้มันตาก็ไม่ได้เป็นอะไร
สรุปว่าก็ ปลอดภัยไม่ได้ว่าเป็นอะไรร้ายแรงอย่างที่คิดใช่ไหมครับ
อ่า
พักกี่วันแล้วมาช่วยน้องซ้อมอะครับตอนกลับไปอะครับ
ก็กลับไปก็สองสามวันสามวันก็ซ้อมให้น้องนะ
อ๋อ
ก็แผลไม่ได้ลึกก็แผลมันมันไม่ได้โดนศอกมันเป็นโดนเบี่ยงมันโดนเชือกโดนอะไรอะเชือกมันจะเป็นซิปใช่ไหม
แต่ว่าเห็นเลือดแล้วแบบก็แฟนมวยก็
ไม่คนแตกมันต้องโดนต่อยกันใช่ไหมคนออกแรงมันต้องมีเลือดมันต้องเช็ดเสียหมอต้องเช็ดเลือดออก
เออ สรุปว่าต้องพักกี่เดือนแล้วถึงจะกลับมาเริ่ม
คือตอนนี้ผมให้เด็กมันสบายใจไปก่อนนะ
อะฮะครับ
เด็กมันทุ่มเทมาเยอะแล้วมันโดนเอารัดเอาเปรียบแต่ละครั้งที่มันต่อยเด็กต่อย
เป็นคนที่ทุ่มเททุกๆไฟต์อยู่อยู่ด้วยด้วยของตัวน้องเองอยู่แล้ว
ต่อยต่อย ใช่ ต่อยต่อยแต่ละครั้งมันโดนเอารัดเอาเปรียบมันก็กดดันหลายอย่างเด็กมากุมารดอยมาต่อย
ครับ
หน้าทรงหน้าเสือทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ
เลยให้พักให้ให้พักให้สบายใจก่อนแล้วค่อยกลับมาต่อย ตอนนี้ก็ซ้อมซ้อมกับน้องเล่นๆครับ
แต่จริงๆก็กลับมาซ้อมได้แล้วแหละ แต่ว่าก็
ได้ต่อยต่อยเดือนนี้ก็ต่อยได้แต่ไม่ไม่ต่อย
ครับ อืม
ต่อยเดือนธันวาก็ต่อยได้แต่ไม่ต่อย
ครับอ่ะฝากเอฟ
ครับ
ซี ติดตามกุมารดอยหน่อย
ก็ ขอ ติดตามเพชรเจริญวิทย์กุมารดอยหน่อยนะครับผม
นะครับ
เต็มที่ทุกครั้งครับ
ครับ
เอาที่